คลิปนี้นะผมจะมาสอนเพื่อนๆปรับให้
เสียงเล็กหรือ
เสียงใหญ่
ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับวิธีการทำง่ายๆเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับมาที่ไทม์ไลน์ของเราครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงปกตินะเพื่อนๆลองฟังดูนะ third แบบขึ้นข้อความเปลี่ยนรูปเปลี่ยนข้ออันนี้เสียงปกตินะอ่าเราจะมาปรับให้เสียงของเราเนี่ยมันเล็กหรือใหญ่ง่ายๆเลยมาที่เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ให้เพื่อนพิมพ์ตรงนี้ไปเลยนะ P I T C H Pitch Shifter Effect ตัวนี้นะเพื่อนๆลากมาใส่ในเสียงของเราได้เลยแล้วก็มาที่ Effect Control นะครับมาที่ Effect ที่เราใส่กดที่ Edit อ่ะมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะให้เพื่อนกด Play ไปเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมกด Play ไปเลยแล้วเดี๋ยวผมจะปรับไปเลยนะเพื่อนๆลองดูนะมันสามารถกด play แล้วก็ปรับตอน play ไปได้เลยผมจะกด play ไปเลยนะอ่ะเพื่อนๆดูนะแล้วให้เพื่อนๆปรับตรงนี้ครับเออเดี๋ยวผมบอกก่อนปรับ semitone นะถ้าเกิดเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยเสียงมันจะใหญ่ถ้าเลื่อนไปทางขวาเนี่ยเสียงมันจะเล็กเดี๋ยวผมจะกด play ไปด้วยเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงจากคลิปวิดีโอของผมนะแล้วก็ได้ยินเสียงจากที่ผมปรับนั่นเองนะผมก็อาจจะพูดทับไม่ได้เออเดี๋ยวผมจะ play ไปเลยคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลต lower third แบบนี้เลยครับ lower third แบบขึ้นข้อ
ความเปลี่ยนรูปเปลี่ยนข้อความเองได้ทั้งหมดปรับแต่งเองได้หมดเลยนะ
ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมัน
เนี่ยครับแค่นี้เองวิธีการปรับเสียงเล็กๆเสียงใหญ่เสียงเล็กก็คือถ้าเกิดเรายิ่งปรับไปขวาสุดเนี่ยมันก็จะยิ่งเล็กมากๆแต่มันก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรือถ้าเกิดเราปรับไปซ้ายสุดเนี่ยมันก็อาจจะใหญ่มากๆอะไรเงี้ยเสียงพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแบบพวก chipmunk ถ้าเกิดเป็นเสียงเล็กก็พวก chipmunk ถ้าเกิดเป็นเสียงใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเสียงหุ่นยนต์อะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งปรับใช้กันดูได้นะสำหรับเสียงเล็กเสียงใหญ่เนี่ยเออวิธีการทำก็จะง่ายๆประมาณนี้นะ